ครับ เอฟ ซี ต่างๆครับ หลังจากส่งยุกส่งยามาครับมีรถมาลูกค้ามาครับ ขายอยู่หน้าร้าน ครับ อ่ะกำลังให้สร้าง
ผู้ใดเอาขนมมาให้เหรอเฮ้ย
ยายพันยายพันแล้วเอาขนมมาให้บิ๊กบิ๊กเอามา
โอ้
อ่ะหลังจากส่งเสือโครงแล้วพี่น้องเด้อสำนักงานเฮา ตอนนี้ให้สร้างหน่อย control control หน่อยครับ ดีเจรื่นรม control น้อย กำลังกำลังงัดยางพี่น้องเอาเอาใส่ control หน่อยครับงัดยางอยู่ครับ เอาติดตามพี่น้องครับ เอฟ ซี ดีเจรื่นรมครับ control หน่อยกำลังงัดยาง เป็นยางปลายยางครับพี่น้องครับ ดีเจรื่นรมคนเกียบรอมือนี้มีรถลูกค้าเขาอีกครับ หลังจากไปส่งเสือโคร่งมาครับพี่น้อง ส่งยาบำรุงร่างกายกำลังเสือโคร่ง มาหอดบางหันครับ ครับมาหอดบางหันครับ นี่ครับ ยาบำรุงร่างกายกำลังเสือโคร่งกำลังงัดยางครับพี่น้องครับคนทน ออกจากห้องส่งมาครับ เอาหาวิธีเอาเขาจะเขาได้บ่ได้พี่น้องกำลังงุ้งมะงุ้งมะงุ้งมะอยู่ครับเอาสร้างหน่อย ครับ เอฟ ซี ต่างๆครับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดสองห้าทุ่งหนองรังเรดิโอ ครับหลังจาก ออกจากห้องส่งมาครับ นี่ครับไป จักรยานห้างคันใหญ่ มาแล้วครับ ครับดีเจรื่นรมคนเกียบรอพี่น้องเด้อเก้าสิบเก้าจุดสองห้ามาแล้วมานี่ ครับสร้างหน่อยกำลังเฮ็ด สร้าง control หน่อยครับกำลังงัดยางให้อยู่ นะพี่น้องครับรอบบ่ายๆครับ บ่ายสามบ่ายสี่โมงแรง นี่ครับซาเล้งห้าง เขามาฮอด สร้างหน่อยครับเขาหรือว่าเขาครับ เขาวะครับ ยังมันได้อยู่บ่ ได้หรือยัง ครับตอนนี้คนต้นหน่อยครับหลังจากส่งยาเขาห้องส่งมาครับพี่น้อง เอฟ ซี ต่างๆนะครับให้เกียรติที่ตามรับชมครับ รื่นรมคนเกียบรอครับพี่น้อง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดสองห้าทุ่งหนองห้างเรดิโออำเภอค้อวัง ครับบริษัทไพศาลพืชผลน้ำครับพี่น้องเด้อมาแล้ว เอากำลังงัดยางพี่น้องจักสิแล้วบ่แล้วแล้วกันสร้างไงบ่เฮ็ดนี่พี่น้องเนาะ เอา เอาคอนโทรลน้อยกำลังงัดยางพี่น้องกำลังงัดยาง หาหู้อยู่ครับหาหู้อยู่ ผู้ใดหูจักเนี่ยหู้เสียบหู้ยางเขาบอกนี่เด้อ ตอนนี้คอนโทนน้อยหาบ่เห็น อ้าวดีเจรื่นรมย์คนเก็บรอครับพี่น้องเด้ออ้าวคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ